ฟังชัดๆจากปากหนุ่มหล่อเทศน์ไมรอนตอบสื่อโปรเจกต์คู่อุ้มอิษยา หลังจากเจ้าตัวผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระ งานนี้หนุ่มหล่อเทศน์ไมรอนเปิดเผยกับสื่อถึงเรื่องนี้ว่า โปรเจกต์คู่กับอุ้มอิษยาต้องรอฟังจากทางผู้ใหญ่เท่านั้นครับ เรื่องนี้ยังไม่ทราบจริงๆ ต้องรอติดตามเพราะยังไม่ได้เปิดกล้อง ต้องรอทางผู้ใหญ่ติดต่อมา อนาคตถ้ามีโอกาสก็ยินดี อยากร่วมงานกับพี่อุ้มเหมือนเดิม ทำงานกับพี่อุ้มก็มีความสุขมากๆ เจ้าตัวบอกเรื่องให้กำลังใจอุ้มอิษยาหลังจากอุ้มอิษยาสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เทศบอกว่าก็คอยให้กำลังใจอุ้มอิษยา ผมก็พยายามชวนคุย ชวนเขาไปทานข้าว ชวนไปดูหนัง เรียกว่าตอบได้น่ารักสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะ ไปฟังเสียงของหนุ่มหล่อเทศน์ไมรอน พูดถึงโปรเจกต์คู่อุ้มอิษยา และพูดถึงเรื่องการให้กำลังใจอุ้มอิษยา ในวันที่เจ้าตัวสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่สูญเสียทั้งคุณพ่อคุณแม่ในเวลาไล่เลี่ยกันนั่นเองค่ะ ไปฟังเสียงหนุ่มเทศน์ไมรอนกันค่ะ
อุ้มอ่ะ
ละครก่อนหน้านี้
ครับผมโอ้เรื่องนี้ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ต้องถามผู้ใหญ่จริงๆครับผมเรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
ตาม
ซึ่งมันยังไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหมหรือว่ายังไง
ต้องรอติดตาม ยังไม่ได้เปิดกล่องครับ
อ่ะแล้วพอตอนพี่ขอโทษแล้วพอตอนเราออกมาเราได้คุยไหมกับโปรเจกต์นี้
ไม่ได้คุยเข้าละเอียดจริงจังครับเพราะว่า ในช่วงนั้นช่องก็ มีแผนของเขาแล้วผมก็มีแผนของผมก็คือไม่ได้คุยกันถึง detail มากขนาดนั้นแต่ว่าต้องไปถามทางผู้ใหญ่จริงๆครับผมก็รอรายละเอียดเหมือนกัน
อืม แต่เราก็จะมีคิวก็คือถ้าเขาดิวมาว่าให้มาโปรเจกต์
เราก็ไป
ก็ครับผมก็มีคุยไว้แต่ก็ต้องรอดูว่าโอกาสมันมาเมื่อไหร่แล้วก็คิวมันจะลงยังไงเป็นยังไงบ้างครับยังไม่มั่นใจไม่ได้อยากจะ
เวลา พูดไปก่อน
รับปากใช่
ว่าอนาคตก็กลับมาร่วมงานกับช่องสามได้เหมือนเดิม
โอ้ได้ยินดีเลยครับผมยินดีแล้วก็คุณอุ้มอิษยาเนี่ยก็อยู่ช่องสามครับผมก็ ทำงานกับพี่อุ้มก็มีความสุขเลยครับใช่
ค่ะพูดถึงอุ้มก็ให้กำลังใจอุ้มเยอะไหมคะกับการสูญเสีย
ก็ให้โอ้โหให้เยอะครับให้เยอะก็ เขาสำหรับเขามันหลายหลายอย่างเนาะที่ติดกันครับผมซึ่ง ผมก็พยายามอยู่ข้างๆเขาก็ชวนเขาไปกินข้าวแล้วก็ ประกบก็ชวนเขาไปดูหนังอะไรแบบนี้ด้วยครับผมก็พยายามอยู่กับเขาแล้วก็ ฝากเขาไว้กับทุกคนด้วย <laughs> คือเขาก็ต้องการความรักความช่วยเหลือในช่วงเวลานี้ครับใช่ใช่
มันยิ่งทำให้เราต้องสนิทมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
<laughs> ก็สนิทเหมือนเดิมครับผมสนิทเหมือนเดิมใช่